สวัสดีครับพี่น้อง ทอดซี้นหลอด ทอดซี้นหลอดซี้นหลอด กินกับตำบักถั่วครับผม ผู้ใดอยากได้เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวก็สั่งได้เด้อพี่น้อง ซี้นหลอด หอมๆ กินกับตำบักถั่ว ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง จะบายข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ก็แซ่บแล้วเด้ พอแล้วแม่แหลกหลาย
พ่อปรุงให้แม่แม่
โอเค สานเครื่องเลยครับ เดี๋ยวปรุงให้ครับ
ข้อยปรุงบ่แซ่บคือตาหน่อยเด้อพี่น้อง
ใส่บักเขือเลน บักเขือเลน บักกอก บักนาว บักกอกมันบ่ทันสุกเด้อพี่น้อง อันนี้ตาหน่อยเก็บมาจากปีที่แล้วพู้น ใส่ตู้เย็นไว้ กินได้เบิดปี ปีนี้ขี้คร้านไปเก็บอยู่ดอก
หลายคักปีนี้
หลายคัก เลือกเอาต้นใดแซ่บบ่แซ่บ
ใส่หลายบ่
ใส่เบิดหน่วยล่ะแม่ แกนมันบ่เอา พอ มา เดี๋ยวสิปรุงให้แพรวาครับผม นี่ ผงนัว ซองละ 5 บาทก็ใส่หมดซองโลด น้ำตาลเล็กน้อย ปลาร้า เอา ตวงเนี่ย เอาความกลมกล่อม 2 ทัพพี 2 ทัพพีครึ่ง เอา พอได้ซดน้ำ <laughs> ส่ำนี้ล่ะ เสียมือ ยั่ว รับรอง เบิ่งจะสีสันโลด สมัยตะกี้ตำบักหุ่ง ตำบักถั่วขายครับผม ซิมเบิ่ง พอแล้ว พอแล้วค่ะ ซิมเบิ่ง เป็นไง บ่แซ่บให้มีดปาดคอ แซ่บ เห็นบ่ บอกเมียไว้ บ่แซ่บให้มีดปาดคอครับผม ไปเก็บผักบุ้งมาแล้วแม่นบ่
จ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวน้ำเพชรจ้า ไม่ได้ตำบักถั่วทอดเนื้อ
สวัสดีครับพี่น้องมา
ข้าวเหนียวจ้ะ
ติ๊บเขาตั้งข้างล่างเนี่ย
มาค่ะ
ตำบักทั่ว
ตำบักถั่วแซ่บๆ
มาเด้อทุกคน พี่น้องอย่าสู้นะเนี่ย ขา
บ่
หงายทวนเลยเด้เดี๋ยวไปเปลี่ยนหน้าจออีกเด้ ตำบักทั่วกับทอดสิ้น จับ เข้ากันจ้ะ
แดดฝน ฝนตกเบิดคืนเมื่อคืนเนี่ยเนาะพ่อ
จ้ะน้ำเต็มให้หน้าเลย
น้ำเต็มให้นะน้ำเต็ม สระเลย สระเพิ่นวะ มาเด้อจ้ากินข้าวกัน
แซ่บ ตัวไหนจะไปเอาผ้า
ไปวัด
ไปเอาผ้าแจก
คนไปเป็นพัน
จะจิบได้บ่วะ งงหมดน่ะ
บ่แม่นร้อยสองร้อยเด้อพี่น้องเป็นพัน
เป็นพันเป็นหมื่นพุ่นแล้ว แต่บ่คือก็จะกลับมา น้ำมันก็บ่มี ลักดูดเอาอยู่รถเมียโอ้ย
รถก่อยกับมีแล้วพ่อได้ไปหับส่งลูก
เงินออก <laughs> เงินออกเหลือ1,200เมื่อมา
เหลือ1,200เอามาซื้อข้าวสาร เอามาจ่ายฌาปนกิจ
ล่ะเบิก <laughs> แต่เฮ็ดงานมาจักมื้อพี่น้องเฮ็ดงาน
7 มื้อ 8 มื้อ
7 มื้อบ่แม่
8 มื้อ 7 มื้อ 8 มื้อนี่ล่ะ
ครับ8มื้อ
ซื้อข้าวสารก็เกือบพันแล้ว
จ่ายค่าซ่อมมันนี่เยอะ แต่ไหนซึ่งเบิกน้ำ
ซื้ออยู่ซื้อกินอีกติ
ก็ดีก็อยู่ซื่อๆพี่น้อง
อืม
มีงานเขาก็ไปเฮ็ดมันหลายที่
แต่ถ้าคันมีซาเล้งขายของแล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ด เดี๋ยวไปเฮ็ดให้ข้อยไปขายผู้เดียวก็ได้ ถ้าข้อยขับเป็น เจ้าต้องหัดให้ข้อยก่อน
มันก็ต้องไปช่วยกัน เพราะว่าถ้าไปนัด
ผู้เดียวบ่ได้เดะ
ข่อยขับข่อยไปจอดให้เจ้าเจ้าอยู่ข่อยมารับลูก
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ถ้าข่อยไปเฮ็ดงานบ่ได้เด้
ไผสิไปรับลูกติ
หมู่บ้านแพ้ว่า บ่เห็นลูกอ่ะ
เออพี่น้องเอ้ย ว่าสิเว้าให้พี่น้องฟังอยู่
ตะหน่อยตะหน่อย
เพชรบ่เห็นลูกเพชรลูกเพชรก็บ่เห็นเพชรครูก็หาว่าซั่น ครูก็ว่าเนเน่ไม่เห็นแม่ซั่น
มันชุลมุนผู้ปกครองไปยืนหน้า
อืม
มันจะต้องน้อยๆเนาะ
ครูก็ตกใจเพราะครูเนาะ
ซ่อง ต้องปล่อยนักเลี้ยงดองมั้ง
ครูว่าโอ๊ยๆๆอืมแม่น
ผู้ปกครองไปยืนหุ่มมันเนี่ย นิดหน่อย
เด็กน้อยมันมุดออกมาแหม
แค่ว่ามึงไก่โพด
เออเบิ่งแต่ไกลๆบ่เห็นลูกย่างมาเนี่ยลูกก็ว่าหนูไม่เห็นแม่ซั่นแม่ก็บ่เห็นลูกบัดนี้ครูถ้าเกิดว่าอั่นครูสิเอิ้นนะถ้าเห็นผู้ปกครองผู้ใดไปแล้วครูสิเอิ้นเด็กย่างออกมาน่ะทีนี้บัดย่างออกมาก่อนเพิ่น บัดนี้ครูว่าเนเน่เนเน่แม่มาแล้วซั่นเพราะว่าเอ๊คือบ่เห็นลูกข้อยคือบ่เห็นครูก็ตกใจเพราะครูครูก็วิ่งวุ่นเพราะครูทีนี้ เนเน่นั่งแทแหล่อยู่เทิงรถ
เพิ่นเห็นแต่หน่อยเพิ่นก็ย่างมาถ้าเพิ่นบ่เห็นแต่หน่อยเพิ่น
เพิ่นก็บ่ย่างออกมาดอก
พอดีเพิ่นโผล่ออกมาจาก ผู้ปกครองยืนชุลมุนอยู่เนี่ยเพิ่นโผล่ออกมาแล้วเพิ่นบ่เห็นแม่เพิ่นนะเพราะเพิ่นเห็นแต่หน่อย แสดงว่าเอ้าแค่ว่าไปไสคือบ่ เอานี่มาว่าซั่น
ครูก็ตื่นเพราะครูครูก็ตกใจเพราะครูโอ๊ยครูว่า โอ๊ยแม่เอ๊ยแม่เอ๊ยครูน่ะมื้อเช้านี้ไปครูก็ยังว่าครู
คือน้ำมันนำเยอะ
ครูว่าตอนครูล็อกห้องครูก็เอาเด็กน้อยออกเบิดทุกคนแล้วนะครูว่า
เพิ่นสิ
เพิ่นเช็ก
ดีคือหยัง
ครูว่า
ก็ย่างกว่าสิย่างมาเนาะ
อืม ตอนทาแป้งทาหยังตอนเช็กตอนที่เอาเด็กน้อยออกน่ะเด็กน้อยก็ในห้องก็บ่มีนะครูก็เช็กดีแล้วซั้นบัดนี้จั่งใดว่าบ่เห็นเนเน่ซั้นโอ๊ยครูใจหายเบิดซั้น
จักหน่อยก็ พอนี่ย่างมาหา จักหน่อยก็ให้นั่งข้างบนบ่ไปเอิ้นแพรวาเด้อ
แม่น บ่ไปเอิ้นข่อยแหมพี่น้องข่อยกับครูก็วุ่นอยู่ที่นี่ข่อยกับครูก็ตกใจ
ก็สิบ่ไปเอิ้นติ ให้แพรวารู้ว่าความสำเพร่าบ่เห็นลูกจั่งใดลูกโตเนี่ย มันผิดที่ผู้ปกครอง
ไปยืนออ
บ่เป็นระเบียบ ถ้ายืนเข้าคิว
ไปยืนมุงนะ
ยืนทุกมุมอ่ะ แม่นบ่ล่ะแทนที่สิเข้าคิวว่า แม่นบ่เพิ่นก็เอิ้นนักเรียนมานำมาได้แม่นบ่ พวกเจ้านั่นล่ะไปยืนออกัน
แต่ข่อยยังเข้าบ่ฮอด เขาเจ้าเข้าก่อน ข่อยก็อยากเห็นลูกข่อยเนาะ ข่อยก็หา
ลางเทื่อเด็กน้อยมันทาแป้ง มันก็แปลกตา ทาแป้งมนๆแหม
บัดนี้
ผู้ให้ทาเองแหม
แม่ครูก็สงสัยว่าเอ๊ะแม่มายืนเฮ็ดหยังแหม ในเมื่อน้องบ่ได้อยู่หม้องหั้นแหมบัดนี้ อั่นแม่ครูก็เอิ้น แม่ครูผู้หนึ่งอยู่ตรงประตูแม่ครูผู้หนึ่งที่เอาเด็กน้อยอยู่พู้นเนาะแม่ครูก็เอิ้นเนเน่เนเน่แม่มาแล้ว
เพิ่นสิปล่อยทีละคนทีละคนนะ
บัดนี้เนเน่บ่เห็นทีนี้ ครูก็ตกใจวิ่งวุ่นหาว่าซั่น เนเน่นั่งเฉยอยู่เทิงรถบ่รู้ร้อนรู้หนาวหยัง
ผู้ปกครองยืนหุ่มอยู่เด็กน้อยมันหมุนออกมาได้มันก็ <laughs> รอดตายเลยเว้ยมันก็เดี๋ยวหา ทำมันไม่เห็นแผลมันก็จะย่างกลับขึ้นแหละ มันรอดตายแล้วมันเดี๋ยวเห็นข่อยเออ พ่อนั่น เอ้าแม่ไม่เห็นเลยลูกมันน่ะ หนูก็ไม่เห็นแม่ว่ะ
เพราะแต่ว่าเนเน่บ่เห็นผู้ปกครองก็ตกใจคือกันเด้ผู้ปกครองก็ว่าเอ้าไปไสเอ้า บัดผู้เพิ่นเห็นมันก็เลยเอิ้น อยู่พี้ซั่น
ตอนหน่อยบ่ตอนหน่อยบ่บอกเลย
นี่ล่ะ เขาถึงบอกว่า เพชรถึงกับตาหน่อยถึงตาหน่อยนี่บ่สิบ่ให้แพรฝากลูกกับไผเป็นเด็ดขาด ตาหน่อยสิให้ไป
บ่ถ้าติดธุระ
ตาหน่อย
แพร่บ้านมา
สิให้ไปก่อนเวลาตลอด
บ่ให้เพราะว่าลูก เพิ่นเลิกโรงเรียนมาเพิ่นต้องเห็นหน้าพ่อแม่
บ่เห็นผู้ใดก็ต้องเห็นผู้หนึ่งนะ
เพิ่นต้องจ้องแล้วว่าพ่อแม่สิมารับบ่ตอนครูย่างออกมา
เพชรตกใจแบบ
จักหน่อยสิเป็นคนว่า ให้ลูกเห็นหน้าเป็น ให้ลูกบ่เห็นหน้าพ่อก็เห็นหน้าแม่ บอกเสมอบอกแพรวาเสมอครับอย่าไปครับลูกจ้อ
ในลงใน LINE เพก็กำชับครูไว้ ถ้าบ่แม่นพ่อบ่แม่นแม่ห้ามให้ลูกเพไปกับไผเป็นอันขาด เราต้องกำชับครูปุ๊บครูไว้แต่ว่าครูเขาก็บ่ปล่อยมาง่ายๆดอกพี่น้อง
โอ้ยครูเขา safety สิตาย
อืม
เพราะว่ามันมี ตัวอย่างให้เห็นหลายอย่างเนาะ
อืม
เด็กน้อยซุ่งเด็กน้อยเสียเขา
ครูต้องรับผิดชอบแม่นบ่ล่ะเต็มๆแม่นบ่ล่ะ
เอ้า
เพิ่นก็ต้อง save
เมื่อวานก็ ตำรวจไปพร้อมเด้อไปประชุม <laughs> นั่น
หือ
เจ้าบ่ได้ถามนี่บ่
อืม
ยืนหน้าเสาธงตำรวจไปพร้อม
อันที่อยู่อันลงอันไปหอประชุมนั่นแหละ
จักแล้ว เอาพี่มา นี่เด้อ ใครมาโรงเรียนเรา
อืม
แต่วันนี้นี่บอกพ่อแล้วว่าวันนี้ ลุงตำรวจไป โรงเรียนด้วยผม
เพิ่นสิไปยืนอยู่หน้านั่นแหละ
เห็นมาตรการนะ
อืมๆ
มาตรการเล็กน้อยเป็นจั่งใด ช่วยกัน
ปลอดภัยบ่
บูรณาการไหม
ความปลอดภัยของเด็กน้อย
ว่าทางออกทางเขาจังซี่นะ
อืมแล้ว ช่วงนี้มันมีข่าวเด็กน้อยหายหลายแล้วนะ
เด็กน้อยหายเด็กน้อยตกน้ำจังซี่ละ
อืม โดยเฉพาะอนุบาล
บ่แม่นงัวหายแล้วเขาล้อมคอกเขาเจ้าล้อมคอกแล้วงัวหาย เบิ่งแทงน้ำเบิ่งอิหยัง ทางออกทางเข้า
อืม
โจรผู้ร้ายสามารถเข้าได้บ่
ครูก็ส่ำแม่คนที่สอง ต้องดูแลลูกเพิ่นให้ดี เพิ่นไปฝาก ลูกไว้กับครูแม่นบ่ล่ะ ครูเพิ่นก็ต้อง ความปลอดภัยของเด็กน้อยอิหยังจั่งซี้เพิ่นก็ต้องเฮ็ด
จำแม่
อืม
เขาเจ้าสิเอิ้นว่าแบบ
แม่ครู
แม่คนที่สอง
นี่บ่นึ่งข้าวส่ำนี้บ่เฮ้ย
คอยประสานสารวิชา อบรมจริยา แม่นบ่ล่ะ
ข่อยติมื้อเช้า ปั่นออกกำลังกาย ย่างไปส่งลูกแต่ประตูใหญ่ ย่างไปร้านค้าให้ลูกอีก
เอ้าเขาเจ้าบอกว่าขี่รถเข้าไปได้เลย
แม่นบ่
อืม กูบอก
มื้อยุน
คุณพ่อขี่รถเข้าไปได้นะครับนะคะ
ย้านตำเด็กน้อย เด็กน้อยมันแฮ่งบ่เบิ่งรถ
บ่ เพิ่นว่าว่า มันไกลกว่าจะเดินเข้ามา <laughs> กลับมาซัวครับ
เพิ่นก็อนุโลมให้อยู่ให้เข้าไปส่งอยู่
ก็เจ้าก็ขี่รถเข้าไปเหมือนเด้อล่ะมีเจ้านั่นล่ะ
เอ้า เพิ่นประชุมว่าให้จอดรถไว้พุ่นเนาะข้อยก็เฮ็ดตามกฎ เดี๋ยวขี่เข้ามาเดี๋ยวสิว่า ไม่ทำตามกฎกันเลยอีก
บ่มีไผจอดเลย
อืม
มีข้อยจอดผู้เดียว
อันนี้เราก็ต้องเฮ็ดตามที่เพิ่นบอกเราไว้แล้วก่อนด้วยแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออจั่งใดมื้อรุ่นมาเพิ่นบอกเราจั่งใดอีกเทื่อหนึ่งเราก็จั่งไป มื้อประชุมเพิ่นบอกว่าให้จอดไว้ข้างนอกแล้วก็ย่างเข้ามาส่งได้เออเราก็เฮ็ดตามที่เพิ่นบอก
ไม่ไผจอดข้างนอกเลยมีแต่ขี่เข้าไป <laughs> ขี่เข้าไปเออ
นั่นแหละมีแต่พวกบ่ได้มาประชุม
เจ้า
อืม อันนั้นบ้านมีข่อยผู้เดียวเนาะ
เจ้า
ที่ไปประชุม
อืม ก็เจ้าคือหูมัน
หึเอาครูแชตบอกในไลน์
อืม
มันมีไลน์กลุ่มของปอไผปอมันเนี่ย ว่าข่อยสิไปประชุมน่ะ ข่อยอยากรู้ ข่อยอยากรู้ว่า
เราไปจอบลูก
อืม
เราไปจอบเบิ่งลูกนั่นพี่น้อง เพราะเขาให้โอกาสก็เลยไปจอบมึงนะที่จริงบ่อยากไปประชุมหรอก
ลูก <laughs> อยากไปเห็นลูกว่าลูกอยู่จั่งใด
อืม
พูด
ว่า
ไปครับ
คุณครูเขาเจ้ามีกิจกรรมให้เด็กน้อยนักเรียนดี เขาเจ้าสิเป็นครูบ่เนาะ
อืม
มี อิหยังเขาเอิ้น
โอ้
เชื่อบ่ ตอนนี้นี่ เรียนอยู่ศูนย์น่ะ มีเด็กน้อยผู้ชายคนหนึ่ง มักกัดแหมพี่น้อง มักกัดหมู่แหม เล่นนำเขาแล้วกัดเขาแหม มันมักกัดแหม บัดนี้กัดคนนั้นคนนี้หลาย ผู้ปกครองก็เลยบอกคุณครู คุณครูก็เลยมีมาตรการ
ใส่แมส
มานี่ ใส่แมสก่อนเป็นหวัดใช่ไหมวันนี้ ว่าซั่น เพิ่นก็เลยใส่แมสให้ เออ พอใส่แมสแล้วมันบ่กัด มันบ่กัดคน
กัดบ่ได้เลย
มันบ่กัดหมู่แหม
เขาก็ถามว่าเพิ่นเป็นหวัดเพิ่นบอกบ่ค่ะ
ทีแรกเธอถามว่า เอ้า แล้วน้องเป็นหวัดบ่ครู ว่าซั่น บ่ เพิ่นกัดหมู่ ว่าซั่น คุณครูก็เลยต้องหาวิธีป้องกันนั่นน่ะ เออ เพิ่นคิดได้คุณครู ถ้าแม่นเฮาสิเฮ็ดจั่งใดมันเซากัดหมู่วะ แม่นบ่ เพิ่นว่า ใส่แมส มันก็บ่กัดหมู่แล้ว ว่าซั่น เออ ก็อีหลีของเขาเจ้าอีหลี เขาเจ้าอยู่กับเด็กน้อย เขาเจ้าฮู้ว่าต้องเฮ็ดจั่งใด ต้องหลอกล่อจั่งใดแหมพี่น้อง เด็กน้อยไห้ ถ้าเห็นหน้าแม่แฮ่งไห้ ถ้าแม่กลับไปแล้วครูอ่อยคาวเดียว เงียบ เล่นนำหมู่เฉย คุณพ่อคุณแม่บ่ต้องเป็นห่วงหรอก คุณพ่อคุณแม่แฮ่งอยู่ ลูกแฮ่งไห้
ไปพี่น้อง ปาด ครึ่งชั่วโมง ไปก่อนจ้า สวัสดี
หนังเรื่องหนึ่งพุ่นตัวนี้